สองสวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่งานแก้บนของสวนทุเรียนดงนุชไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและดูนี่ครับ โอ้ อาจารย์
โอ้
บักคักเนี่ย
โอ้โห
พี่มด
โอ้อะไรอะเวฟ
เอาเลยเหรอ อุ้ย ไม่
พี่เวฟอะพี่เวฟจัดหน่อยดิ
พี่ไปกินไม่ได้แต่ว่าแต่พี่อยากชิมมาก
กินได้แกเอาดูเอาเอาในกล่องก่อน
เอาไหน ขออนุญาตชิมสักหน่อยนะครับ เอาอันเล็กๆพอเรากินเยอะไม่ได้
ป๊าด
ทุกคนครับแล้วผมบอกเลยนะว่าทุเรียนของสวนแม่นะครับคือที่สุดแล้ว นี่ ในในในหน่อยๆ เนื้อแน่นๆเบิ้งว่าพี่น้องคุณอ่ะ อุ้ยอันนี้เขาเรียกแบบ นี่ ดูครับ เออ อร่อยอ่ะ หนึ่งปีผมได้มากินอย่างนี้หนึ่งครั้ง
ระหว่างทุเรียนกับอะไรอร่อยกว่ากัน
อะไรนะครับ
ระหว่างทุเรียนกับอะไรอร่อยกว่ากัน
ทุเรียนกับ กับอะไรนะ
กับข้าว
กับข้าว
อ๋อ
เรื่องไม่ถูกมันอร่อยหมดเลยจริงแต่สิ่งที่อร่อยที่สุดนะครับน่าเป็นอันนี้
เออ เฮ้ย
<laughs>
ออกสื่อไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ
ออกสื่อไม่ได้
เอาสื่อไม่ได้ไม่ได้แม่เขามีน้ำชาเตรียมรอ
คืออะไร ผู้ชายลุมอ่ะ
อาจารย์ผม ให้ไปฝากผู้ไหน
งงมาก ทำอะไรกันครับลูก ระหว่างทุเรียนกับพี่อันไหนอร่อย
ไอ้
เอ้ยอะไรพูดสิ
พี่พีชเหรอ
อะไรระหว่างทุเรียนกับพี่พีชอันไหนอร่อย
พี่พีช โอ้ย
อ่ะอ่ะเขาพูดแบบไม่
อ่าจบแล้ว
เวฟ
ไม่สนใจเว็บแล้ว
เขาพูดแบบ เออเออเออ โอ้
โอ้น้องอาร์ตน้องอาร์ตกินไปแล้วเจอกันที่เบื้องหลังนะครับ
ย โอ้ยโอ้ย อ้าปากทำไมอ้าปากกว้างจังเลยครับโอ้ย พี่อาร์ตทำไมพี่อาร์ตอ้าปากกว้างจังเลยครับ
อร่อยมากอร่อยมากจริง
วันนี้ปาร์ตี้ทุเรียนปาร์ตี้ทุเรียน
ยอด มีความสุขมากครับแล้วบรรยากาศงานบอกเลยนะครับว่ายิ่งใหญ่มากๆคืนนี้ บอกเลยเจอกันครับขอตัวไปเตรียมตัวก่อนครับจะขึ้นแล้ว